เปลี่ยนที่ดิน สปก 36 ล้านไร่เป็นโฉนด เกษตรกรทั่วประเทศเตรียมเฮกันได้เลย ฟังคลิปนี้ให้จบกันนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองและเพื่อต่อยอดอาชีพทางการเกษตรได้อย่างยั่งยืน เมื่อคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมมีมติเห็นชอบหลักการ เปลี่ยน สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ภายใต้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่สำคัญดังนี้ เพื่อประกอบเกษตรกรรมตามศักยภาพของพื้นที่ สามารถเปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรที่มีคุณสมบัติด้วยกันตามกฎหมายที่กำหนด ต้องถือครองที่ดิน สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง และทำประโยชน์มาไม่น้อยกว่า ห้า ปี ต้องปลูกไม้มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนที่ สปก กำหนด สามารถใช้ค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้ทุกแห่ง ตัวอย่างไม้มีค่า ห้าสิบแปด ชนิด เช่น ไม้สัก ไม้พยุง ชิงชัน ไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้มะค่า ไม้เต็ง ไม้ลัง ไม้สะเดา ไผ่ทุกชนิด มะม่วง ทุเรียน มะขาม เป็นต้นค่ะ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ต่อด้วยนะคะ